อ่ะฟิวฟิวบูธบูธอ่ะค่ะอ่ะหนูยืนตรงกลางเลยลูก
สวัสดีครับสวัสดีค่รับ
นี
เฮ้ยพี่ตีเสียงสองอะสกาย
มาตามสัญญา
อะไรนะครับ
พี่ตีเสียงสองอะ
เดี๋ยว
พี่ตีเหรอ โอ้ดีใจวันนี้พี่ตีมาด้วย
เออเห็นไหม
เราก็มานะเราก็มานะมาตามสัญญานะแต่ว่าหนูมองกล้อง
สัญญา ได้ครับ
อ่ะพร้อมนะครับ
อ่ะ
อ่ะให้พี่ตีเปิดค่ะ
เป็นยังไงบ้างความตื่นเต้นวันนี้มันลดหายลงไปยัง
มีแต่เพิ่มขึ้นครับ
เออเออ
ดูตื่นเต้นกันดีเลยครับ
หมายถึงแฟนๆหรือเรา
และเราครับ
เรา
อ่า
ใช่
อ่ะแง้มที่เด็ดเลยค่ะที่เด็ดวันนี้จะได้ดูอะไรบ้างคะ
ครับ
ได้ดูพวกเราโชว์สุดพิเศษครับ
เออเออ
ครับก็พวกเราก็ ซุ่มซ้อมเนาะ
ใช่ก็
มาตั้งแต่มกรา
ครับ
เริ่ม
เริ่มปลายปลายต้นต้นอ๋อซ้อมก่อนใช่ใช่
ไม่เริ่มแล้วก็เริ่มเข้าเพลงประมาณปลายๆมกราครับแล้ว
เริ่มใช่ใช่ ครับ
อ่ะ
ก็ พยายาม create โชว์อะไรต่างๆออกมาให้มันเป็นตัวเราแล้วก็ relate กับเราทั้งสองคนมากที่สุดครับ
ใช่ผมว่าจะได้เห็นแบบ
อย่าง
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในโชว์นี้แน่นอนอย่างทั้งภาพลักษณ์ของผมที่เป็นอยู่นะตอนนี้แต่ว่าไปเห็นบนเวทีก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแล้วสกายด้วยเหมือนกันนะก็จะไม่เคยจะได้แบบจะได้ใช้คำว่าว้าวกับทั้งคู่แล้วกันครับ
อ่า
หนูจะถอดเสื้อลูกหรือไง
เออ
อะไรนะครับ
จะถอดเสื้อเหรอคะหรือไง
ไม่น่าเชื่อนะครับหน้านี้จะถอดเสื้อ
อ้าวก็หนูบอกไม่เคยเห็น
ไม่ใช่ครับ
เออ
ไม่ใช่โอ้โห
เห็นบอกว่าตั้งแต่ต้นเดือนนี้ไม่ได้รับงานเลยฝึกซ้อม
ครับไม่ได้รับเลย
ใช่
เออ
ครับต้อง
ตั้งแต่1 กุมภา
แต่ว่าหลังจากนี้รับนะครับยังรับอยู่เหมือนเดิมครับแบบว่าไม่ใช่เลิกรับงานแล้วนะแต่
เอาคืออาทิตย์หน้า
อ่า
ว่ารับแต่ว่าเราแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจต่องานผลงานที่เราจะทำทุกๆงาน
เอ ออ่ะให้พูดถึงโชว์คู่ก่อนว่ามันเป็นยังไงความพิเศษ
ความฟินใดๆอ่ะ
โห ก็เยอะนะโชว์คู่
ผมว่า
เออ
ทั้งมวลโดยรวมของคอนนี้แล้วกันผมรู้สึกว่าครบรสดีกว่าเรามีทั้งแบบ เรียกว่าอะไรเดือดเงี้ยเหรอเรื่องมันมีเยอะครับมันมีหลายมวลหลายมวลแต่ว่าผมทำทุกอย่างเราสองคนแบบทำทุกอย่างให้มันแบบให้กลมกล่อมที่สุดแล้วกันครับ
ครับ
ถ้ามันจะเป็นเหลี่ยมสำหรับใครบางคนก็แบบเขาขออภัยด้วยแต่ว่าจะทำให้มันกลมกล่อมที่สุด
อ่า
สกายเป็นไงบ้างโชว์คู่ของเรากับนานิ
ก็ดีนะครับโชว์คู่เราก็ ซ้อมกันแบบว่าเข้มข้น
เข้มข้น
ใช่ทั้ง เรื่องของการ perform ใน
ครับ
รูปแบบต่างๆก็
อืม
อะไรที่ ไม่เคยทำได้มาก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้ไหม
ใช่ผมว่า
อ้าว
เพราะ
แต่แสดงแล้ว
ว่าแค่รันมาก็แบบแค่เปิดเพลงแรกมาก็แบบเฮ้ย
เออ
นี่เราทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยใช่แบบว่าปกติไม่เคยทำอะไรขนาด
คือ ครับ
อ่า
นี้ใช่
จริงๆเรามาเก็บตัวที่ยูเนียนตั้งแต่วันที่13
อ๋อ
เก็บใช้คำว่าเก็บตัวเลย
นางงามเหรอลูกหรือไง
นอน
ดูเป็นนักกีฬาดีดูเป็นนักกีฬาดี
นี่เลยเหรอ
มาเก็บตัวนี่คือมา run through หรือว่ามาจัดของข้างหน้าตู้กด
อ๋อไม่ใช่
<laughs> มาซ้อมครับมาซ้อมทำความคุ้นชินกับสถานที่
มาซ้อมครับมาซ้อมครับ
ค่ะ
อะไรอย่าง part โชว์เดี่ยวอ่ะของแต่ละคนยังไงคะ
ครับ
โอ้ ก็ไม่บอกดีกว่าแต่ว่าเรียกว่าทุกคนจะได้รอยยิ้มหรือว่าได้อะไรกลับไปแน่นอน
อืม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วเราได้เห็นของกันและกันไหมโชว์อะ
อืม
ไอ้นะครับ
เออโชว์เดี่ยวอ่ะ
โชว์เดี่ยวของแต่ละกัน
เราดูกันเองแล้วครับ
เห็นครับ
เออ
ใช่เราดูกันเองแล้วแต่ว่าวันจริงน่าจะ
ใช่
อยู่หลังเวทีไม่ได้ดูครับ
ครับ
ให้ให้เออ
ก็นั่งดู กั แล้วก็ spoil กันเองเฮ้ยดีมากเลยโอ้โห
เออให้คะแนนกันยังไงให้คะแนนกันยังไง
อ่ะสกายดูของนานี้แล้วว่าดียังไง
เฮ้ย
ลองนิยามมานิยาม
บ้าจะอวยตอนนี้เหรอ
เป็นพี่สุดหล่อแล้วกันนะ
เออ
โชว์เดี่ยวนะโชว์เดี่ยว
เออโอ้ยมันเป็นพี่เลยอ่ะวันเนี้ย
ครับ
วันนี้ผมเอาร่างทองสุดๆมาเลยอ่ะ
อื
ใช่
ม
จริงเหรอ
แล้วหลังจากนี้หมดเลยนะครับ
แต่หลังจากนี้เราออกงานนะเราต้องมีร่างทองอีกดิ
ได้ครับเดี๋ยว
เออ
พักหนึ่งวันแต่ของคุณสกายนี้ผมเรียกว่า ทุกคนจะ คือจะยิ้มแบบโอ้โหแบบคือทุกอย่างมันแบบ อยากให้ดูของสกาย
อ่ะนานี้สามคำของโชว์สกายเป็นยังไงที่เราดูรวบ
อุ้ยพูดไม่เก่งครับแต่ว่า
โอ้โห
มันปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ย
เอามาปุ้ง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 
พุ่งพุ่งพุ่ง
ใช่
ปุ้งปุ้งนี่คืออะไรอุณหภูมิ
ใจเต้นใจเต้น
อ๋อ
ใจเต้นเพราะว่าโชว์หรือว่าเพราะสกาย
ว่ากาย
ทั้งหมดเลย
อ่ะสกายให้สามคำกับโชว์นานี้
ให้สามคำกับโชว์นานี้เหรอครับ อึ้งทึ่งเสียว
เฮ้ย
ฮะ
อะไรเสี่ยว
เฮ้ย
อะไรเสียวอะไรมาเสียวก่อน
อะไรนะครับ
ทำไมเรานิยามคำว่าให้คำว่าเสียงของเขาเพราะ
อะไรมาเสียวก่อน
ต้องไปดูในโชว์
มันมีตรงไหนที่แบบว่าต้องจับตาดู
ต้องไปดูในโชว์เพราะมันจะมีความหวาดเสียวบางอย่าง
เออ เออนานี้ขึ้นสกะขึ้นสลิง
เออ
ไม่มีครับไม่มีตะลิง
กลัวความสูงกลัวความสูง
อ๋อ
เออ
แต่ว่าวันคือจะบอกว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็จะมีความเซอร์ไพรส์ที่
แตกต่างกันไป
แตกต่างกันออกไป
แตกต่างกันไป
ครับ
อย่างมาเก็บตัว2 วันแล้วเป็นยังไงบ้างคุ้นชินกับเวทีสถานที่หรือยัง
เออ
แอร์เย็นดีครับ
นอกจากแอร์แล้วนอกจากแอร์
ชินครับก็พวกเราก็พยายามแบบ
เออ
สำรวจพื้นที่
เออ
ให้ครบทุกที่เหมือนหมาเลยเนาะพูดไปพูดมา
ครับ
ไม่ดูเลยจะได้
สกายลูก
ดู
คุ้นเคย
เอออย่างเรื่องร้องเรื่องเต้นนี่กล้ามเนื้อจำแล้วใช่ไหม
อะไรนะครับ
โอ้
เรื่องร้องเรื่องเต้นนี่ก็กล้ามเนื้อจำแล้วใช่ไหม
คาดหวังได้ไหมคาดหวังได้ไหม
พยายามครับ
ก็พยายามให้สนิทกับร่างกายที่สุด
เออ เออ
ครับ เพราะว่าก็เกือบ20เพลง
เออ
ถูก
อ่า
พูดได้ปะเนี่ย
เออ ได้พูดไปแล้วเออ
อ่าพูดไปแล้ว
ลายเต้นใครลายเต้นมันครับใช่
เอาเหรอไม่มีภาษากันเลยเหรอ
อ่ะแสดงว่าถ้าคนคาดหวังอะคาดหวังว่าลายเต้นต้องพร้อมกัน
เออ
คาดหวังได้เสมอ
คาดหวังได้แต่ว่า
ได้ตลอดแต่ ผลลัพธ์อะ
คือ มันคนเรามันร่างกาย body ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ของสกายก็จะมีเสน่ห์ของสกายของผมก็จะเป็นในแบบของผมอะไรอย่างงี้ใช่จะไม่มีอะไรไม่ดีครับ
เออ อ่า อืม
แสดงว่าคนดูคือต้องจับตาเลยห้ามกระพริบตาเพราะว่า
ควรดูครับควรดู
มันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแน่นอน
แล้ว
อ่ะอย่างเรื่องร้องอะเรื่องร้องยังไงเรื่องร้อง
เรื่องร้องต้องร้องเพลงเดียวกันครับใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันมีเพลงคู่ด้วย
พูดด้วย
อะไรนะครับ
ครับ
เออ
อ่ะ part talk บ้าง part talk จะมีแบบ shot feel การไฟฟ้าต้องมาไหมคะเออ
feel การไฟฟ้า
หมายถึงว่าแบบ
ช็อต feel แบบ
ต้อง
มันทอกันเวลาทอกันเวลาเมาส์กันบนเวทีน่ะ
แรงๆเออ ใช่
ครับ
ไม่พวกเรา support กันครับ
สนุกไหม
อ่า
support กัน
support กัน
ช่วยเหลือกัน
อืม
จริงๆกังวลกับการเรื่องพูดมั้ยเพราะเมื่อกี้นานนี้บอกเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง
ผมก็พูดไม่ค่อยเก่งใช่ไหมพี่ตีก็รู้
อ่าใช่ใช่ มันต้องมีเรื่องอะไรที่มาเล่าไหมวันเนี้ย
ไอ้แต่
เออ
ถ้าอยู่สองคนก็คิดว่าน่าจะพึ่งพากันได้อยู่
อ่า
ต้องช่วยเหลือกันคนมาตั้งเยอะอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ก็ 4,000 คนที่มาก็ช่วยกันพูดได้นะครับ
อ๋อพูดไปกับเราเหรอ
กะพึ่ง
คือขึ้นมาพูดหน่อย
อู้แต่ว่า FC มาเยอะมากเลยเมื่อกี้พี่เห็นแบบเต็มฮอลล์รู้สึกไงบ้าง
เหรอครับผมยังไม่เห็นเลยอ่ะเขาไม่ออกไปดู
เนี่ยถ่ายมาให้ดูไม่ใช่
ยัง
เหรอ
แต่มาเยอะจริงมาเยอะจริงรู้สึกเออ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่น
ตื่นเต้นไหม
ตื่น
เต้นครับ
เออเธอตื่นเต้นเธอบอกว่าตื่นเต้นนี่
เต้นครับตื่นเต้น ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ใช่ครับ ก็คือคุยกับพี่ทีมงานว่าแบบ
อืม
จริงๆอีกนิดนึงก็คือจะเป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวแล้วล่ะ
ใช
เออ
ใช่เพ่ราะจริงๆรอบนี้มันเรียกว่าเป็น fan con เนาะ
อ่
อ่า
มันเป็นเหมือน
า
fan meeting ผสมคอนเสิร์ต
ค่ะอ่า
เรารู้สึกยังไง
อ่ะอย่างพอมันโซเอาอย่างเงี้ยคิดว่าคอนเสิร์ตมันจะมีไหม
ครับ
โอ้ เอาไม่รู้เลยครับแต่ว่าขอให้จบ2 วันนี้ก่อน
เอา
ครับ
เอาชีวิตรอดจาก fan con ก่อน
เออแต่ถ้ารอดนี่คือมีแน่
โห
ลดดูอนาคตต่อไป
อ่า
อ่ะพี่ถามถึงตุ๊กตาสองตัว
ครับ
เออ
อ่ะเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาพวงกุญแจใช่ไหม
ไอ้ที่เต้น
ใช่น้องนีโอน่า
กุญแจที่เด้งๆอยู่เป็นยังไงบ้างมัดคอตของเรา
เท่ดีครับผมชอบ
อ่ะเอาที่มาของเราก็อาสา
อ่ะ ตัวของเรา
นานี้
ให้คุณสกายก่อนได้ให้คุณสกายก่อน
มายังไง อาสกายก่อนนะ
อ่ะ
มา
ตัวของสกายมายังไงคะ
อีกแล้ว <laughs> ครับก็ชื่อสมายครับก็อยากให้แบบว่าเป็นรอยยิ้มของทุกคนครับแล้วก็
เออ
พยายามจะออกแบบมาให้มันแบบว่า มีความแบบเหมือนรถ QC อ่ะจะแบบไม่ perfect ไปทุกอย่างครับก้อนเมฆมันก็จะมีรอยแล้วก็ ครึ่งหน้ามันก็จะแบบมีหน้าตอนเช้าหน้าตอนกลางคืน
อืม
หน้าตอนเช้าก็อารมณ์ดีกลางคืนก็อารมณ์บอดจอยก็แบบให้เหมือนแบบอารมณ์ของเราอะที่แบบ
บอจอย ครับ
ไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลาเป็นคนคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ไม่ perfect แต่น่ารัก
แต่หล่อครับ
รอ อ่ะของนานี้ชื่อว่า
น้องนีออนน่าครับ
มายังไงชื่อนี้
ผม
<laughs> น่าสงสัยว่ะ
แค่ชอบ คือนีออนน่าจะมีความหมายแบบมีนุ่มนวลหรือเท่หรืออะไรเงี้ยคือจะแบบมันให้ความหมายแบบปนกันผมก็รู้สึกว่าก็ดึงออกมาจากความเป็นตัวเองก็คือชอบแล้วก็มีความสีชมพูก็กับความเท่สีดำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีพวกอ c เซสซอรี่ผมเป็นคนชอบอ c เซสซอรี่เยอะๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็
โซ่มีโซ่คล้อง
ใช่ใช่มีโซ่มีอะไรเงี้ยแล้วก็ น้องจะตาดูง่วงๆหน่อยเพราะผมรู้สึกว่าตาผมอะจริงๆผมไม่ได้ง่วงนะตาผมมันเป็นคนง่วงอยู่แล้วโดยปกติใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละคือผมก็ออกแบบจากตัวเองหน่อยๆอะไรเงี้ยก็คือเน้นเท่เลยครับไม่ได้อะไรเลย
อืม
ตอนออกแบบเสร็จแล้วเขาอุทานมาว่าอุ้ย bad bad พี่ผมชอบแล้ว
ชมพูแม้จะสีดำแต่ว่าชมพู
ครับ
เออ
หวานนะ
เป็นไงบ้างพอของเราออกมามันโซเอาเกือบทุกอัน
ตัวเอาใช่
อะไรนะครับ
ของมันขายหมดเกลี้ยง
หมดแล้วเหรอ
จริงเหรอครับ
หมดแล้ว
เขาจองกันเยอะมากเลยเราจะฝากบอกคนที่เขา
โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนยังไงบ้าง
ครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ต้องขอบคุณ
เออแต่นี้เลิศ
ครับ
เออ
ทั้งขอบคุณเรื่องที่บัตรโซเอาสองรอบแล้วก็ ขอบคุณที่สนับสนุน
เราเช่นใด
merchandise ของค่าย
อืม
ครับ
เราด้วยครับ
ครับ
อืม
ครับผม
เรารู้สึกไงว่ารู้สึกว่าบทสวดอิมินาสกายนานิมันทำให้เรามีวันเนี้ยประสบความสำเร็จทุกอย่าง
เออ วันนี้ไหมเออ
ผมเชื่อวิทยาศาสตร์
อ่า
เออ
และนันนี่อ่ะนันนี่หันขวับเลยนะเมื่อกี้เชื่อวิทยาศาสตร์อ่ะ
ข้อมือยังมีอยู่ไหมข้อมืออยู่วิทยาศาสตร์ข้อมือยังมีอยู่ไหมอุ้ย
อ่า
เออ เออ อันนี้ไม่ต้องมันห้อยมาแล้วลูกเก็บไม่ทัน
ไม่มีแน่
เออรู้สึกไงเพราะว่าเราก็เป็นต้นตำรับในเรื่องด้ายแดง
ต้น
หลายคู่
ต้นตำรับ
หลายคู่เพื่อนซีก็ไป สายมูตามเรา
เออ
คิดว่าเราจะมามูทางด้านนี้ไหมคนที่ตามไปมูแต่ละคู่เนี่ย
หมายถึงว่ายังไงนะครับ
เรา
แบบว่า
เป็นต้นแบบในการ
เออเราไปทำก่อนเพื่อน
สายมูหลายหลายคนทำตามเราอะไรคู่เราอะไรเงี้ย
อะอย่างเพิร์ธอย่างเงี้ยก็ไปมา
อ่า
อ๋อก็
เอ็ดวินเลียมก็มี
ก็
ดีแล้วครับเหมือนเราเหมือนเดินทางสายบุญด้วยกันอะไร
ใช่
เออ
อย่างเงี้ย เราไปทำเราเหมือนแบ่งสิ่งดีๆให้ทุกคนได้ไปทำแบบเข้าวัด
ใช่
เออ
เข้าวาอะไร
ใช่ใช่
เออ
ถ้าใครทำแล้วดีก็ดีครับ
เออ
ใช่
เออ
ดีใจด้วยครับทุกคน
อ่ะแล้ว พี่คนถามวาเลนไทน์อะค่ะเมื่อวัน
ครับ
ครับ
14 กุมภาทำอะไรกันคะเออ
เออเป็นไงบ้างจาก run through เสร็จแล้วเรายังไง
อยู่ที่เนี่ยแหละครับ
ที่นี่ครับ
เอาเมื่อวานไง
มันไม่มี moment
ก็ run เสร็จก็เที่ยงคืนแล้วครับคุณพี่
วันวาเลนไทน์ อ่า
เอาหมดวันพอดีเหรอ
เออ
หมดบารมีเอาบารมีไปนอนดีกว่า
เรารู้ไหมว่าเมื่อวานคือแบบวาเลนไทน์มันต้องมีแบบเพื่อนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแบบว่าของขวัญใดๆมีฟินไหมน่ะวาเลนไทน์น่ะ
ครับ อะไรนะมี
มีฟินมีฟิน
ฟิน
ไม่ใช่เออเราฉลองมิตรภาพกันไงสองคนไงวาเลนไทน์อ่ะเออ
เออ มิตรภาพกับเพื่อนๆวาเลนไทน์เขาจะ
ก็คอนเสิร์ตนั่นแหละเนาะ
เมื่อคืนใช่ฉลองมิตรภาพแต่ไม่พวกเมื่อคืนพวกผมก็ไปนั่งคุยกันที่ห้องคือถึงห้องก็หมดแรงก็ไปนั่งคุยกัน
อ่ะ ตกลงคุยหรือนะไปนอน
wrap up wrap up ก่อนที่มาปลุกพลังใจกันหน่อย
ไปนั่งแบบ ใช่แบบให้กำลังใจกันนั่งกินข้าวกันแล้วก็ให้กำลังใจ
ยังไงบ้างพี่ขอเล่าให้ยังไงบ้างคุยกันนะพุ่ง
ก็แค่แบบเอ้ย
คุยภาพรวมมั้ย
ใช่แบบพรุ่งนี้เราเต็มที่นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราวันนี้เราอย่างนี้อย่างนี้นะ
เอ้ยเป็นไง เออ
อ่า
อะไรครับก็
เออแบบเอ้ยเมื่อวานเอ้ย เมื่อกี้
ตรงนี้เดี๋ยวเรา
run through
อะไร
พี่ถายิ้มแล้วพี่ถายิ้มแล้วเออ
อ่ะทำไมอ่ะ อ๋อพี่ถามมาดูเลย
เออพี่ถามมานะดูรันทูเลยเหรอ
ต้องดูครับ
พี่ถามาดูครับ
ต้องดู
ต้องดูครับ
ไม่เขามีติ๊กมาติ๊กถูกว่าอันนี้ได้อันนี้ต้องเพิ่มนิดนึงเขา
เอออันนี้ไม่ได้เออ
อาจจะติ๊กผิดเยอะกว่าติ๊กถูก
มีมา มันไม่กดดันหรอกพอพี่ถามมานั่งดู run through เรามัน
เอ อ
ไม่กดดันครับต้องทำให้ดีครับ
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวมันโดน เดี๋ยวไม่มีแรง
เอายังไงยังไงยังไง
ไม่คือพี่ถาเขาก็แบบว่า มาดูหลายรอบ
ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็แบบมี run เรียกว่า run แห้งที่ตึกไปแล้วรอบนึง
แห้ง ครับ อืม
แล้วนี้มาสถานที่จริงก็มี run อีกรอบนึงเพื่อให้ดูภาพรวมของโชว์
ใช่ ใช่
เขามีอวยพรไหมหรือว่าเขามีฝากฝังอะไรไหม
เขาก็
ให้เราเต็มที่แหละให้เราเต็มที่ให้เราเต็มที่
ใช่เขาก็แบบเชื่อว่าพวกเราทำได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ถาครับ
แล้วเราเชื่อตัวเองว่าเราทำได้ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
เชื่อครับตอนนี้ต้องเชื่อแล้วครับไม่เชื่อเขาไม่ได้แล้วครับจะขึ้นแล้ว
อ่า ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ตื่นเต้นครับ
อ้าว
แต่ก็เต็มที่เต็มที่
ใช่ครับเต็มที่ครับ
ที่ครับ
สุดท้ายแล้วอยากจะฝากขอบคุณใครมั้ง
อ่ะเอาขอบคุณขอบคุณแฟนแฟนของเราที่จะโซเอาทั้งสองใบสองรอบ
บางคนก็ดู บางคนก็ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
เชิญก่อนครับ
ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้การ support สกายกับนานินะครับก็พวกเราจะทำให้เต็มที่นะครับจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังที่เดินทางมาไกลแล้วก็ตั้งใจมาดูนะครับได้นี่วันนี้พูดเก่ง
อ่ะเมื่อกี้บอกพูดน้อย
เอา
น้อยเอาวันนี้พูดเก่ง
อ่ะลองไปกอภาพ เวลาสัมภาษณ์ทั้งหมดนะ
กอ
อ่า
ผมว่าเอาจริงเขาพูดเยอะกว่าผมตลอดนะ
ภาพ
เออจริง
สกาย
อ่ะสกายขอบคุณครับ
กรอ
ใช่ขอบคุณครับ
ครับก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับสำหรับการตอบรับ ของ SKY-NANI
ครับ
FRIENOMENON FANCON นะครับก็พวกเราดีใจมากๆที่ทุกคน พร้อม support เรานะครับแล้วก็พวกเราก็พยายามจะทำทุกอย่างให้เต็มที่รายละเอียดอะไรที่แบบว่าใส่ไปแล้วดีพวกเราก็
ท
พยายามทำออกมาคุยกับทีมงาน ใช้พลังในการเอามันมาให้ได้
คืออันนี้จะเป็น วันสองวันแล้วกันที่ผมฮึบพลังสุดชีวิตที่ผมเคยมีเอามาใช้ให้หมด
ใช่ใช่ใช่
เป็นวันที่ผมใช้พลังงานเยอะที่สุดแล้ว
energy เยอะ
จริงครับคือแบบฮึบแบบผมหลอกตัวเองว่าแบบ
หมด เออ
มาเนี่ยคือ
หลอกยังไง
เออ
ไม่เวลาพูดกับตัวเองหลอกยังไงหลอกยังไง
เราแบบว่าแบบ
เราเป็นนักแสดงไงเราเป็นนักแสดง
ใช่เหมือนเราเอาใครไม่รู้มาเข้าสิงแบบเป็น
แล้วตอนนี้ใครเข้าสิงอยู่ครับ
ผมต้องใช้พลังแบบเป็น
เออแม่
The Hulk หรือยักษ์อะไรได้เข้ามาสวมร่างกายเพื่อให้แบบ
เอ อ
boost ตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่รอดูเลยเดี๋ยวบนเวทีผมจะดีดให้ได้
อ่า อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ออฟครับ
อ๋อครับ
แล้วก็
ออนไลน์บัตรออนไลน์
ครับ สำหรับใครที่ ไม่สามารถกุมตั๋วมาดูพวกเราดูสด
คุมตั๋ว กดตั๋วก็ได้กดบัตร
เอ้า
บัตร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 
ก็ได้ เออกดบัตรก็ได้
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้ใครไม่ได้มาดูสดไงไม่ได้กุมตั๋ว ไม่ได้มีบัตรอยู่ในมือ
ถูกจ้าไม่เป็นไรจ้าดู
ก็สามารถดู live streaming ได้ทั่วโลกเลยครับผม ยกเว้นเอเลี่ยนดูไม่ได้นะ
เมื่อกี้ขอที
ซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ครับผมซื้อได้ตลอดเวลา
เริ่มเวลา3 โมง
อ่า
ดูเข้าไปดูได้เลยครับพวกเราโชว์ตรงนี้แหละ
ครับ
โชว์ตรงนี้
แต่เราสุดท้ายยืนยันว่าเราอยู่บนเวทีแน่นอนสองคน
อยู่บนเวทีแต่ว่าจะเดินมาหรือจะลอยมาอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
โอเคครับ
โอเคครับอินเสิร์ตครับ
ปังๆนะลูก